ในปัจจุบันนะคะก็มีบางท่านนะคะกล่าวแย้งขึ้นมาว่าสำหรับบัณฑิตที่จบใหม่อยู่ในช่วงวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะก็ไม่ควรจะใช้ชีวิตแบบ slow life ค่ะตรงนี้พระอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรคะ
จริงๆช่วงอายุนะทุกช่วงเลย ตั้งแต่ประถมมัธยมอุดมศึกษายังเรียนอยู่ก็ตามหรือจบแล้วทำงานช่วงวัยไหนก็ตาม ควรจะดำเนินชีวิตอย่างมีสติตลอด นักเรียนคนไหนเรียนอย่างมีสตินะ จะกลายเป็นเด็กที่เรียนเก่งโดยที่รู้สึกว่าเรียนไม่หนัก ไม่ใช่สวมแว่นหนาเตอะไม่ต้องเลยก็รู้สึกสบายๆแต่ทำไมผลการเรียนดีเพราะเขาเรียนอย่างมีสติไง อาจารย์สอนมีสติตั้งใจฟัง กลับมาบ้านทบทวน การบ้านมีทำต้องค้นคว้าทำรายงานอะไรทำพอเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้จะเรียนอะไรอีกคราวหน้าจะเรียนอะไรดูก่อนล่วงหน้าไป มีการเตรียมตัวเตรียมใจที่ดีแล้วก็ ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ควรเสียมากไป บางคนเก่งขนาดเรียนก็ดี กีฬาก็เลิศ แถมฝึกดนตรีดนตรีศิลปะวาดรูปต่างๆได้อีกด้วยโดยชีวิตเขาแบบสบายๆไม่ใช่เคร่งเครียดรู้สึกอะไรมันเร่งไปหมดไม่พูดไม่จากับใครรู้สึกว่าไม่สุงสิงกับใครเสียเวลา แต่กลายเป็นคนสังคมดีเพื่อนฝูงรักใคร่ชีวิตมีความสุขคนอย่างนี้ก็มีอยู่เพราะเขา ดำเนินทุกกิจกรรมอย่างมีสติ ยิ่งจบแล้วทำงาน ถ้ามีสติเนี่ยชีวิตจะก้าวหน้าเร็ว อย่าไปคิดว่าจบแล้วปุ๊บเนี่ยต้องทำอะไรอย่างไม่มีสติอะไรมาถึงหน้าลุยแหลกทำหมดทุกอย่าง ถ้าลุยแหลกโดยไม่มีการวางแผนเนี่ย ต่อให้วันหนึ่งมีสี่แปดชั่วโมงก็ไม่พอจะกลายเป็นทำมากแต่ได้ผลน้อย แต่ถ้าเกิดคนทำอย่างมีสติมีการพินิจพิจารณามีการปรับวิธีการรูปแบบที่เหมาะสมพัฒนาตลอดเวลา จะกลายเป็นคนที่ทำน้อยแต่ได้ผลมาก เราจะเอาแบบไหนดีล่ะ เออทำน้อยได้ผลมากดีไหม น่าจะดีกว่าทำมากได้ผลน้อยนะงั้นชีวิตเราจะสบายๆมีความสุขแต่ผลงานดี มีความสำเร็จ เจริญพร
พระอาจารย์ครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ที่เราคุยกันคือความเร่งรีบใช่ไหมครับ พระอาจารย์เห็นว่ากิจกรรมใดบ้างที่อยากจะแนะนำให้เขาได้ช้าลงมาบ้างนะครับ
เจริญพร ถ้ามองในสองแง่นะ แง่ที่ว่ากิจกรรมที่ดูดเวลาเราเองให้เสียไปโดยใช่ที่เนี่ยมากเกินไป อยากจะฝากเกี่ยวเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กเลย ว่ามันใช้เวลาคนเราเยอะมาก รวมทั้งสื่อทุกชนิดเลยนะ บางคนเริ่มมีอายุหน่อย ไม่ค่อยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่แต่ก็ไปติดทีวีก็มีนั่งดูทีวีสามชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็ไร้สาระมันมากไป เอาที่พอดีพอดี ไม่ใช่ว่าปฏิเสธเลยใช้ได้ เราจะได้รู้เท่าทันโลกเป็นแหล่งเชื่อมเราไปสู่ข้อมูลข่าวสารของโลก แต่ใช้ให้พอดีพอดี อย่าให้มันมา กลืนกินเวลาของชีวิตเจอทั้งเรา ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น ตรงนี้เนี่ยในแง่ของการใช้เวลาส่วนในแง่ของการที่ว่าเราหลีกเลี่ยงไม่พ้นต้องทำแต่เราควรจะให้เวลามันเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเนี่ยขอฝากไว้สองเรื่องเท่านั้นเอง คือ อาหารกายและอาหารใจ อาหารกายก็คือการรับประทานอาหาร ให้เวลากับมันเพิ่มอีกนิดเดียว มื้อหนึ่งเพิ่มขึ้นอีกสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้ไม่ได้ขอมากหรอก เคี้ยวข้าวให้ละเอียดหน่อยค่อยๆกลืนลงไปทานให้ดีให้อิ่ม จนเรียบร้อยแล้วก็ลุกไปอย่างดีไม่ใช่ว่าถึงเวลาฟุบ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 แล้วก็ข้าวยังเคี้ยวไม่เต็มปากต้องรีบลุกไปแล้วเดี๋ยวตกรถเมล์เดี๋ยวไปเรียนไม่ทันเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันเนี่ย ให้เวลามันเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เราจะ บริโภคอาหารไปบำรุงกำลังหล่อเลี้ยงร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านอาหารใจคือการจัดเวลาให้กับการสวดมนต์นั่งสมาธิยังไงขอให้แบ่งเวลาตรงนี้ เพราะเป็นการฝึกสติของเราโดยตรงพอได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิปั๊บเนี่ยใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวใช่ไหมมีสติเดี๋ยวเราจะใช้เวลากับกิจอย่างอื่นๆได้อย่างมีคุณภาพ เป็นการ slow life ที่ ตรงวัตถุประสงค์อย่างแท้จริงคือดำเนินชีวิตด้วยความมีสติ เจริญพร
ค่ะสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำค่ะ ก็บางคนก็อ้าง หนี้สินก็ยังเยอะอยู่ยังสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ค่อยได้ค่ะต้องตื่นแต่เช้าตรู่เลยแล้วก็เลิกงานก็ค่อนข้างดึกเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยจะทำชีวิตให้ slow life ได้ไหมคะ
อย่างนี้ยิ่งต้อง slow life ใหญ่เลย คืออย่างที่บอกแล้วว่าพอเราเข้าใจคำว่า slow life คือการดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะ คนทุกเพศทุกวัย รวมทั้งทุกระดับชั้นฐานะทางสังคมควรจะดำเนินชีวิตอย่างมีสติหรือไม่มีสติเอ่ย
ต้องมีสติค่ะ
มีสติ
ควรจะมีสตินะถ้าเป็นคนจนต้องหาเช้ากินค่ำเนี่ยเกิดไปดำเนินชีวิตอย่างไม่มีสติเป็นไงโอ้โหรู้สึกว่าเลยมันเร่งมากต้องขับรถกลางคืนดึกๆเนี่ยเลยถ้าสมัยก่อนก็ต้องแบบต้องใช้ยาม้าช่วยไม่งั้นขับกลางคืนไม่ไหว เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นยาบ้าเลยใช่ไหมเอายาม้าหรือว่าอ้าวเดี๋ยวนี้ยาม้ายาบ้าไม่ได้ผิดกฎหมายปั๊บเนี่ยงั้นเอาเครื่องดื่มแบบคาเฟอีนเยอะๆไว้ทำให้ตาสว่างก็แล้วกัน หรือบางทีก็เอาบุหรี่ช่วยหรือว่าเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ช่วยเนี่ยเป็นไง เวลาที่ให้ลงไปกับงานนะหวังจะมีรายรับเพิ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าหมดไปกับสิ่งเหล่านี้ค่าบุหรี่เท่าไหร่ค่าเหล้าเท่าไหร่ค่าคลายเครียดไปเที่ยวเตะเฮฮาเท่าไหร่ เราจะพบว่าไม่คุ้มกัน ถ้าดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ไม่ต้องทำทุกอย่างไปหมดหรอกทำเลือกทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุด คุณภาพของงานจะดีด้วยเดี๋ยวฝีมือเราพัฒนารายรับจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกลายเป็นใช้เวลาเท่ากันแต่รายรับเพิ่มสองเท่าสามเท่าสี่เท่ามีอยู่ อย่างสบายๆแล้วชีวิตมีความสุขไม่เครียดด้วย เจริญพร
กราบขอคำแนะนำพระอาจารย์นะครับให้แนะนำเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับว่าจะดำเนินชีวิตด้วยวิธีแบบ slow life นี่ยังไงบ้างครับ
เจริญพร หลักง่ายๆเริ่มง่ายๆก่อนเลยคือว่า สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน แล้วก็ วางแผนแบ่งเวลาในแต่ละวันให้ดี ขอแค่สองข้อเนี่ย ทุกวันขอให้ได้สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ จะทำให้ใจเรานิ่งอาการที่ว่ากระโดดไปกระโดดมากระเพื่อมสับสนวุ่นวายมันจะลดลงเราจะกลายเป็นว่า สงบ นิ่ง ทรงพลัง ไม่วุ่นวายในท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย เป็นเหมือนภูเขาแปดศอกตอกเป็นหลักอย่างเงี้ยเป็นหลักมั่นคงเลยใครมองมาก็รู้สึกว่าน่าเชื่อถือเชื่อถือได้เป็นคนที่เป็นหลักเป็นฐาน เป็นลักษณะของบุคคลที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป ฉะนั้นขอให้สวดมนต์นั่งสมาธิ วันอาทิตย์มาวัด อย่าไปคิดว่าโอ้โหมาวัดวันอาทิตย์เนี่ยก็กลายว่าเราหมดเวลากลางวันของหนึ่งในเจ็ดของสัปดาห์ไปแล้วเปล่าเลยจะเป็นชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้นมากขึ้นไปอีกด้วย ประการที่สองที่ว่าการจัดตารางเวลาในแต่ละวันแบ่งว่าเราจะทำอะไรบ้างช่วงนี้ต้องไปโรงเรียนนะเรียนหนังสือกลับมาบ้านทำกันบ้าน แล้วก็จะไปเที่ยวเตร่ โดยออกกำลังกายเล่นบาสเล่นฟุตบอลวอลเลย์อะไรกับเพื่อน ที่โรงเรียนต่างๆในช่วงไหนยังไงก็จัดเวลาที่ตามเหมาะสม แล้วก็ช่วงไหนจะเป็นช่วงสวดมนต์นั่งสมาธิช่วงไหนจะเป็นช่วงหาความรู้อยู่ในโลกโซเชียลมีบ้างวันหนึ่งในเวลาที่เหมาะสมครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้ ก็แบ่งเวลาแต่ละวันให้ลงตัว แล้วพยายามทำให้ได้อย่างนั้นเท่านั้นเอง เท่านี้จะเป็น slow life ในชีวิตประจำวันที่มีคุณภาพได้อย่างดีเยี่ยมเลย
สำหรับชีวิตสมณะค่ะถือว่าเป็นต้นแบบของชีวิต slow life หรือเปล่าคะ
เจริญพรตั้งแต่พุทธกาลแล้ว ท่านบอกว่า พระเนี่ยนะ มีเครื่องกังวลน้อยเพราะ มีเพียงบาตรและจีวร ก็สามารถไปได้ทุกที่ เหมือนนกที่มีปีกสองข้างเลยนะมีบาตรมีจีวรปั๊บเนี่ยอ้าวถึงเวลาก็บิณฑบาตได้อาหารมาคบฉันได้ยังไงกับฉันอย่างนั้นเนี่ยแล้วมีจีวรคอยห่มจริงๆถ้าเกิดจาริกไปเรื่อยๆก็ต้องมีกลดอีกหน่อยนึงใช่ไหมเหมือนแบกบ้านติดตัวไปด้วยได้เนี่ยสบายไปถึงไหนก็อยู่ได้เนี่ยใจจะไร้กังวลพอบิณฑบาตเสร็จฉันเสร็จล้างบาตรเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย ทั้งวันเนี่ยเหมือนมีเวลาสำหรับการปฏิบัติธรรมละ เราสังเกตคนทั่วไปจะหมดเวลาแบบการเผื่อเรื่องนั้นเผื่อเรื่องนี้เผื่อเรื่องโน้น นั่นนั่นนี่นี่โน่นโน่นจนกระทั่งรู้สึกว่าจะหาเวลานั่งสมาธิสักชั่วโมงก็แสนยาก มันแน่นไปหมด แต่พอทำตามหลักพุทธเจ้าคือตัดเลยเนี่ย และอย่างบวชเป็นพระปั๊บแล้วถ้าบิณฑบาตปั๊บเนี่ยเสร็จสามารถให้เวลาทั้งวันกับการ ปฏิบัติธรรมได้เลย ส่วนว่าถ้าหากเรามีกิจด้วยเรื่อง ประโยชน์ท่านคือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็แบ่งเวลากัน ช่วงนี้ประโยชน์ตนช่วงนี้ประโยชน์ท่านแต่พอคิดว่าประโยชน์ท่านว่าเป็นเรื่องเพื่อประชาชนเพื่อสังคม เพื่อพระพุทธศาสนาพอคิดอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองนะ ความเครียดความกดดันมันน้อยกว่ากันเยอะนะ คนทางโลกทำแล้วเนี่ยคนได้คือตัวเองใช่ไหมรายรับเข้ามาบ้านเราจะได้มีงบดุลดีขึ้นมีบัญชีตัวดำมีนั่นมีนี่คิดตัวเองถ้ามีผลกระทบอะไรปั๊บเนี่ย pressure มันจะสูง แต่ว่าของพระเนี่ยเวลาคิดคิดเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อประชาชนใจมันโปร่งกว่าแล้วสามารถมาช่วยกันคนละไม้คนละมือทำด้วยความสบายอกสบายใจ เป็นชีวิตที่มีจังหวะจะโคน จังหวะจะโคนเป็นยังไงอยากรู้ต้องมาบวชอ่าเดี๋ยวพรรษาหน้ามาบวชสักพรรษาจะรู้เลยว่าโอ้ชีวิตพระอย่างนี้นี่เองนะเออบวชแล้วรู้สึกมันหลุดจากกังวลทางโลกเลย แล้วสามารถใช้เวลาแต่ละวันอย่างคุ้มค่า เจริญพร
และในวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้เมตตาเสียสละเวลามามอบธรรมะที่เป็นข้อคิดและมุมมองดีๆให้แก่พวกเราค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
และในวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบจากพระอาจารย์ว่า Slow life นั้นคือการใช้ชีวิตอย่างมีระบบระเบียบแบบแผน มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนทำอะไรเป็นลำดับก่อนหลัง เรียกง่ายๆก็คือใช้ชีวิตอย่างมีสตินั่นเองค่ะ
ครับที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหารกายและอาหารใจนะครับคือเรื่องของสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองรวมไปถึงเรื่องของจิตใจก็คือเรื่องของการที่จะศึกษาธรรมะเพื่อที่จะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะครับสำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการฝึกสมาธิครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถติชมรายการมาได้ที่ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะและสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ค่ะ
ครับท้ายที่สุดนี้ต้องขอขอบพระคุณชมรมแทงตลอดในธรรมนะครับซึ่งให้การสนับสนุนรายการเรามาโดยตลอดนะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการข้อคิดรอบตัวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนนะคะพร้อมทั้งทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ